เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บบรรยากาศในการเช็คร่างกายของนักชกแต่ละคนทั้ง 4 นักชกนะครับว่าร่างกายเขาฟิตแค่ไหน
ร่างกายพร้อมปะทะไม่มีกลัวใคร วัดกันหมัดต่อหมัดให้มันรู้ไป สู้กันบนเวทีอยู่กลางแสงไฟ กาละครั้งหนึ่งสิงห์มาวินเราจัดให้วินวินกาละครั้งหนึ่งวินวินสิงห์มาวินมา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 วินบนเวทีมีกรรมการไม่ได้มาชกแบบอันธพาลซึ่งเสียงระฆังที่ดังกังวานซึ่งไม่มีถอยลูกหมดกัน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่แต่วันนี้อยู่ในช่วงของกาลครั้งหนึ่งไฟท์นะครับต้องบอกว่าห่างหายไปสักพักใหญ่ๆเลยนะกลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ตรวจเช็คร่างกายรอบ 4 คนสุดท้าย นั่นก็คือ เอ็มพาราไดซ์พบกับพี่สวัยใจร้าย อีกคู่หนึ่งนะเสือดุสิตกับพี่ฉุยใต้นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินของเสี่ยหนึ่งนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บบรรยากาศในการเช็คร่างกายของนักชกแต่ละคนทั้ง 4 นักชกนะครับว่าร่างกายเขาฟิตแค่ไหน เดี๋ยวตามผมไปครับ และตอนนี้นะครับยังไม่ได้ไปไหนเลยนะเจอนักชกคนแรกของเรานะใน 4 นักชกนั่นก็คือพี่สวัยใจร้ายครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้โหวันนี้มากับเสื้อที่แบบว่าต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีจำหน่ายแล้วนะตอนนี้เป็นเสื้อของช่องกาลครั้งหนึ่ง
ได้ครับผมใช่ใช่
by โค้กซีโร่
ครับผม ครับนี่นะเสื้อตัวนี้นะจะบอกให้นะ ผมจะออกไป งานทำบุญบ่อยจ้ะ งานเป็นถ้าเป็นงานบุญนะจะไปบ่อย
นะ จะสังเกตเห็นได้ชัดถ้ามีงานบุญพี่สวัยจะใส่เสื้อตัวนี้
ครับผม ครับผม
เกตร่างกายก็คือรู้สึกว่าจะบางลงนะพี่นะ
ก็คือว่าช่วงนี้ก็เรา เร่งหนักเลยครับผมครับเพราะว่าพอเจอกับคุณเนมพาราไดซ์ต้องยอมรับว่าเขาเป็นมวยที่มีฝีมือ
ครับ ทีนี้ที่แน่ๆนะพี่สวัยก็ซ้อมมวยไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะเห็นได้ข่าวว่าตอนนี้ทำช่อง
ครับผม
ฝากผลงานนะพี่
ทำช่องสวัยใจร้ายคือว่าผมก็แค่ทำช่องสนุกคือว่าการท่องเที่ยวหรือว่าการเล่าอดีตเก่าๆคือว่าเราจะแบบเราเล่าเฉพาะตัวแต่แบบคือว่า
ครับ
ยังไม่เชิญใครมาแต่ว่าพวกก็จะให้ผมเชิญแต่ว่าผมเนี่ย
ครับ
คือว่าเราก็ต้องให้บอสเรามนทำงานบางเรื่องเราก็จะไม่แย่งงานบอสเราก็ทำเป็นส่วนตัว
ขอบคุณครับพี่ชายยอดนะของกอดทีเดียว
ครับ ผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ไหวไหมเนี่ยต่อยพี่สวัยลงดวงของเขาวันนี้
ไหวสิไม่ไหวจะมาเหรอผมนี่ผมไม่ได้ปล่อยตัวนะ
ตุ้มเจอก็ดีแล้ว
ว่าไงครับพี่ว่าไงครับ
จะถามเรื่องนั้นหน่อย
เรื่องอะไรพี่เรื่องมวยแย่เลย
นี่ไงคุยเรื่องมวยซีซั่น2เปล่า
ให้ต่อยต่อเอ้ย
อ้าวแน่นอนใช่ไหมพี่
ยังไงพี่
ไม่ใช่จะถามเขาเล่าให้ฟังเรื่องชักว่าวชักว่าวชักว่าวก่อนข้างในทำยังไง
ชักว่าว
ไม่ได้เรื่องมวยไม่ได้เรื่องมวย
ชักว่าวข้างในทำยังไง
เนาะ
หรือก็เรื่องมวยถามเรื่องกล้วยไปดีกว่าโอ้โห
และตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับอยู่กับยูทูบเบอร์ด้วยนะแล้วก็เป็นต้องบอกว่าแขกรับเชิญกาลครั้งหนึ่ง
อ้าว
by โค้กซีโร่ที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากเกือบแซงเหม่งปากดำแล้ว
โอ้โห
นั่นคือโอ๊ตคอไลน์นะครับผมนี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มานานแล้วเพื่อน
เพิ่งมาเมื่อกี้ครับ
ขี่รถมาเลยเหรอมอเตอร์ไซค์เลยเหรอหมวกน็อกอะ
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ได้ใส่ครับ
แล้วมากี่คนอะ
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียว
ครับผม
EP โอ๊ตคอไลน์โอ้โหต้องบอกก่อนว่าน้องๆติดกันงอมแงมเลย ต้องถามนิดนึง แทนตัวแทนพวกน้องๆแล้วกันเขาบอกว่า EP พี่โอ๊ตคอไลน์จะมี EP พิเศษไหมฮะมันเหมือนคลุมเครือเหมือนพี่โอ๊ตยังปล่อยไม่สุดมีไหม
มีแน่นอนมีแน่นอน
โอ้โหรับปากกันนะ
เดี๋ยวผมจะพาไปรับฟังโทรศัพท์เครื่องละ2.5 ล้าน เดี๋ยวผมจะพาไปรับฟัง
โทรศัพท์เครื่องอะไรนะ
2.5 ล้านครับ
2.5 ล้าน
ครับผม
อันนี้ต้องเป็นตัวประกอบนอกเลยไหม
โทรศัพท์ธรรมดาเลยนะต้องกดธรรมดาเลย
อ๋อ
ครับผม
ไม่เหมือนพวกซูเปอร์คาร์นะตัวประกอบนอกคือจะแพงแพงเลยไม่มีในไทยอะไรอย่างเงี้ยต้องถามนิดนึงน้องๆถามมาถามน้องๆในซีซั่น2กาลครั้งหนึ่งไฟท์ซีซั่น2พี่โอ๊ตคอไลน์ว่าไงครับ
ใช่ ถ้าไม่ใช่นักมวยอาชีพผมได้หมดนะ แต่ถ้าเป็นนักมวยอาชีพไม่ไหวนะ
นักมวยอาชีพในกรณีที่แบบว่าเคยโชว์ในเรือนจำอย่างนี้ได้ไหม
ได้เลยจำได้แต่ถ้าลุมพินีราชดำเนิน
ได้นะ
อะไรไม่ไหวแต่ถ้าเป็นนักมวยแบบไม่ใช่นักมวยอาชีพได้
ไม่ไหว ได้นี่นะครับน้องๆนะเดี๋ยวผมจะคัดเลยนะเอาแบบนักมวยที่แบบว่าไม่ใช่อาชีพ
ถ้าไม่ใช่เอ็มโคราชนี่ไม่ได้นะ
เอ็มโคราชเหรอ
มันตายนะเอ็มโคราช
เอ็มโคราชต้อง
เอ็มโคราชแล้วก็ระดับมวยอาชีพนะ
นะครับเดี๋ยวเรายังให้โอ๊ตคอไลน์พักผ่อนนะผมแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆต่อครับไป วันนี้เจออีกหนึ่งครอบครัวนะในครอบครัวกาลครั้งหนึ่งนะวันนี้มาให้กำลังใจเพื่อนๆ4คนนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นใครครับสวัสดีครับเพื่อนรักโอ้โหบอยพลดอนนั่นเองครับโอ้โหวันนี้มาโอ้โห ขอลุ้นหน่อย น้ำตาลสด
ตาลสด
สวัสดีครับเอ้า โอ้ยยินดีด้วยเพื่อน
ครับผม
แล้วเพื่อนไม่บอกเราว่าเพื่อนกำลังมีลูกอีกเนี่ย
3 เดือนเอง
เอ้าแล้วทำไมผมเพิ่งรู้อ่ะ
ผมบอกไม่ได้หรอกเพื่อน
ทำไมอ่ะ
เมียเขาไม่ใช่เมียผม
โอ้ พาราดอนมาให้กำลังใจ4นักชกนะมีเอ็มระไดพี่สวายใจร้ายเสือดุสิตกับพี่ฉุยใต้มาให้กำลังใจครับ4คน
ก็ทุกคนนะครับ
ทุกคนเนาะแต่วันนี้พิเศษสุดผมเนี่ยกับเสือดุสิตจะลงนวมกับมันเนี่ยเพื่อนจะเชียร์ใครเนี่ย
ก็ต้องโค้กดิเพื่อน
โอ้โหต้องอย่างนี้เด้
คุณเชียร์ใครนะ สองคนดีกว่าเชียร์สองคนดีกว่า โอเค
เอาเชียร์สองคน กูเลยอยากเจอมึงจริงเลยโค้กกูเลยอยากชอบกูชอบเป็นตัวร้ายในช่องกาลครั้งนี่เดี๋ยวเจอกู
เอาละครับพี่สวัยพูดถึงเทรนเนอร์ของเขานะสุดหล่อที่ต้องบอกก่อนว่าหล่อจริงๆนะน้องป๊อปครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ยอดพนมรุ้งครับผมนี่นะเป็นไงเมื่อกี้คุยพี่สวัยมาเขาบอกว่าเขาเนี่ยพอรู้ว่าตัวเองเข้ารอบ4คนสุดท้ายเขาซ้อมตั้งแต่ตี
สวัสดีครับผม ครับ ครับผม
5
ใช่ครับหนักต้องหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมผมอัดหนักกว่าเดิม
ถูกไหมฮะ แล้วเราลุกมาเขาด้วยไหม
ต้องลุกครับต้องลุกมาคุมครับต้องลุกมาคุมด้วยครับผม
จนวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงครับร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับพี่
ครับ
ก็พร้อมสำหรับไฟล์นี้ครับผม มีทีเด็ดแน่นอนมีทีเด็ดมาแน่นอน
แต่ผมสังเกตที่ง่ายๆเลยนะสรีระเขาที่บางลงนะ
ครับผม ใช่ครับบางลงเพราะแกซ้อมหนักซ้อมหนักก็แก
ความไวเขาเพิ่มขึ้นไหม
ก็ไวกว่าเดิมครับ
แล้วเป็นไงหนักใจไหมในการที่พี่สวัยจะไปพบกับเอ็มพาราไดซ์
ก็
ที่ใกล้จะถึงนะ
ถามว่าหนักใจก็ไม่หนักใจครับเพราะเราทางเราก็เตรียมตัวแก้เกมแก้ทางมวยมาให้พี่แกแล้วครับผม
เนี่ยนะและนี่เป็นคำยืนยันของเทรนเนอร์ของพี่สวัยนะผมยอดพนมรุ้งนะขอบคุณครับผม
ครับผมครับครับ
นะเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นต่อครับไป เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่โปรโมเตอร์ใหญ่นะนั่นก็คือพี่หนึ่งสิงห์มาวินนะครับหรือเสี่ยหนึ่งนั่นเองสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงพี่ถึงบรรยากาศวันนี้มาถึงรอบ4 คนสุดท้ายแล้ว
สี่คนแล้วครับ
วันนี้เป็นการเช็คร่างกาย
ใช่ครับใช่
พี่เห็นนักมวยครบยังครับตอนนี้
ก็เห็นแล้วก็รูปร่างดีทุกคนนะเพราะว่าเหมือนกับเขาฟิตมาเหมือนพี่ตะไหวนี่เห็นเลยว่า
พี่สวัยก่อนพี่สวัยก่อน
พี่ตะไหวนี่รู้เลยว่าพุงยุบไปเลยครับใช่ครับใช่แกต้องซ้อมหนักเพราะแกอายุแกแบกอายุไง
ยุบไปเลยนะพี่นะแล้วดูตัวเล็กลง ครับ
แกได้เรื่องน้ำหนักจริงแต่แกแบกอายุก็แกต้องฟิตให้มากกว่าคนอื่นแต่ดูรู้ว่าแกซ้อมแน่แกซ้อมแน่
แล้ววันนี้นะเห็นบอกว่าเขามีปุ้มเปลี่ยนเส้นมาขอลงนวมกับพี่สวัย
ครับ
แล้วก็มีพิเศษหน่อยผมจะลงนวมกับเสือดุสิต
ได้เลยครับได้เลย
พี่เชียร์ใครครับผมกับเสือดุสิตเนี่ย
ถ้า ถามอย่างนี้ต้องเชียร์โค้กไงแต่ถ้าเกิดว่ายืนกับเสือต้องบอกว่าเสือ
โอ้โห สุดยอดเนี่ยรักกันจริง พี่ต้องบอกก่อนว่าวันที่เราจะชกกันเนี่ยวันที่
วันที่7ครับ
7 กุมภามีการยังไงฮะในการเข้าดูในการเข้าชมหรือในการถ่ายทอดตรงไหน
ครับ ก็ที่ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
ครับ
ก็มีมวย5 ยกวันนั้นจะมีมวยชิงแชมป์ประมาณ3 คู่
ก่อนรายการเรานะก่อนรายการกาลครั้งหนึ่งไฟท์
ชิงแชมป์ใช่ใช่ใช่ครับใช่ มีชิงแชมป์ 3 คู่แล้วก็2
แล้ว
คู่สุดท้ายก็เป็นคู่แรกก็เป็นเอ็มกับพี่ตะไหว
พี่ตะไหว
แล้วก็คู่2ก็ฉุยกับเสือ
นี่นะโอ้โหนี่นะสุดมันแล้วผมขอบคุณพี่หนึ่งมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะ
ชายหวายหมดแล้วตาย
เฮ้ยตกใจหมดโอ้ยเบาๆดินั่งเฉยดิ
อยู่ข้างในโดนแยงตูดแล้วอยู่ข้างนอกมันโดนแยงจมูกอยู่เนี่ย
เฮ้ย45 องศาหลับที่กระบอกอ่ะมันต้อง45 องศาเพื่อนใช่อันนี้เกินไปอันนั้น
เกินไปเหรอ
โอเค เสือดุสิต หายใจเข้าหายใจเข้า หายคันยัง
พอเนี่ยเพื่อนโอ้โห มันแทงเข้าแทบลูกกระตา
เอาเร็วๆเหล็กไม่กลัวนะครับเอ็มพาราไดซ์กลัวที่สวอปกูเชื่อเลย
แม่งยิ่งกว่าอย่านัดหมอมีอีก
ตอนนี้นะครับอยู่กับอีกหนึ่งนักชกนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเข้ามาถึงรอบ4คนสุดท้ายแล้วนั่นก็คือเอ็มพาราไดซ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ต้องบอกก่อนว่าคนสุดท้ายจริงๆมาเนี่ยเพราะอะไรถามหน่อย
คนสุดท้ายคือที่มา โอ้โห รถติด
รถติดแน่ใจ
แต่
กระจกหลายบาน
อ้าวขอโทษ
หยาบชัดๆกระจกหลายบาน
โอ้โห เสร็จเลย
มีเป็นยาวเป็นเมตรเลย
มาส่องตรงนี้ต่อหน้าต่อตาเลย
ส่องตรงนี้ โอ้ย
มาข่มขวัญเรา เดี๋ยวต้องให้เสือหวดหน่อยเดี๋ยวก่อน
อ่ะเป็นไงคือถามจริงว่าทะเลาะกับ GPS ดู GPS ไม่เป็นจริงไหม
หลงตลอดดูเป็นครับแต่ว่าไม่รู้บางทีมันหลอกเราเงี้ยมันจะซ้ายไม่ซ้ายขวาไม่ขวาก็เลยไปแม่งก่อน
เอ็มพาราไดซ์อ่ะ อย่างไปถ่ายปุ้มเย็นเส้นวันนั้น ตำแหน่งปักมาที่ไหน
ปักไว้อยู่บนทางด่วนบ้านอยู่บนทางด่วนรั่วเลย
แล้วจอดรถไปเดินดูไหมว่าปุ้มอยู่ไหน
จอด <laughs> บนทางด่วนเลย หลงทุกที่
เชื่อเลย
หลงทุกที่
คืออัพโหลดไออัพเขาเรียกว่าอัพบ้างเปล่ามือถืออัพบ้างเปล่า
อัพแต่ว่ามันเราเป็นคนแบบว่าไม่มั่นใจในการขับรถ หลงตลอด
อ่ะเนี่ยนะตัวเล็กไปป่ะเนี่ยคือเห็นรู้สึกว่าน่าจะ เล็กลงนะไม่ได้เก่ง นี่ถ้าเก่งก็อย่างนี้
เฮ้ย มีคนแอบถ่าย แอบถ่าย
ดันถุยแอบมองกันถุยแอบมอง อ่ะ ดันถุยแอบมอง ตอนนี้ความพร้อมร่างกายเราจากที่ รอบที่แล้วกับรอบนี้เป็นไงบ้างความแตกต่างดีกว่า
รอบนี้ดีป่ะ เพราะว่ารอบที่
กี่เปอร์เซ็นต์
แล้วเราเหมือนได้เราขยับร่างกาย ได้แบบว่าไปกลับไป ขยับตัวขยับอะไรเงี้ยพอรอบนี้รู้สึกว่าร่างกายเราดีขึ้นกว่าเดิม
อ่าฮะ
ดีขึ้นกว่าเดิม
แล้วบวกกับคู่ต่อสู้เราพี่สวัยเกี่ยวไหมในการที่เราฝึกซ้อม
เกี่ยวใช่พี่สวายตัวใหญ่ แล้วก็เราแบ่งน้ำหนักเยอะ เราก็ต้อง ซ้อมให้หนักกว่าเดิมนิดนึง
นี่นะแสดงว่าต้องทำการบ้านมาดีเลย
ทำงานบ้านมาดีเลยวันก่อนเมียใช้อยู่
เป็นไง
ทำงานบ้านให้หลาน
โอ้ยอันนั้นคนละการบ้านแล้วอันนั้นโรงเรียนให้การบ้านมา
อ๋อโรงเรียนไม่ใช่
ไม่ใช่ดิ
งกเฉย
นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเอ็มพาราไดซ์ว่าความฟิตความพร้อมเขาจะมีมากน้อยแค่ไหนในบนเวทีตอนเช็คร่างกายนะผมโอเคเดี๋ยวให้เอ็มพาราไดซ์พักผ่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
และตอนนี้ก็อยู่กันนักชกของคนสุดท้ายเราในวันนี้นะนั่นก็คือพี่ฉุยใต้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มากับชุดนี่ต้องบอกกันว่าพร้อมยิ่งกว่าพร้อมซะอีกพี่ฉุยนี่ใส่ชุดนี้ตลอดเลยนะผมเห็นใครสังเกตนะครับผม
ช่วงนี้ชุดหล่อทิ้งก่อน
ชุดหล่อทิ้งไว้ก่อนนะอ้าวขอถามร่างกายก่อนพี่ตอนนี้วันนี้เป็นไงครับความฟิต
100%
100% นะตัวใหญ่กว่าผมนะใช่ไหม นี่นะตัวใหญ่ผมแต่เขาอะผมมาย้วยนะครับแต่เขาว่าฟิตนะ <laughs> เขาฟิตนะเขาเป็นก้อนก้อนเลยพี่เป็นไงวันนี้เราต้องเจอกับเสือดุสิต
ก็ ไม่กดดัน
ไม่กดดัน
ก็ซ้อมมาเต็มที่ ทำการบ้านมาเต็มที่ทั้งนอกทั้งใน
แล้วแขนที่วันนั้นที่ชกกับปุ้มเป็นเส้นที่ประสบ ที่บาดเจ็บหายยังฮะ
ก็หายแล้ว
100%
100%
กลัวไหมเสือดุสิต
ถ้าไม่กลัวไม่มาถึงนี้หรอก
แน่นอนจริงๆเลย
เฮ้ยได้ยินใครไม่กลัวไม่กลัว
โอ้ยด็อกเตอร์เพิ่งลงจากเครื่องเหรอ
ใช่
คืออะไร
ทีเด็ด
คืออะไรครับ
มวยไม่ดี
แต่
เน้นมีของ
แน่ ได้ละไหนๆก็มาแล้วไหนๆก็มาแล้วฮะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
เอากระเป๋าวางก่อนนะเดี๋ยวขอยืนตรงกลางด้วยนะครับเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับโค้ก
จากสวัสดีครับผม ทีนี้เมื่อกี้ถามพี่ฉุยไปแล้วเป็นไงความฟิตวันนี้ร่างกายเป็นไงฮะ 100% เต็มให้เท่าไหร่
50
ไม่ต้องกักเลยนะพูดใส่
เลยอันนี้แบบตรงๆเลยผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วคุณโค้กก็รู้อยู่แค่ 50%
ใครที่ดู ต้นๆของกาลครั้งหนึ่งไฟนะรายการพูดอย่างนี้ตลอดครับแต่พอต่อยเป็นไงพี่ฉุย
โอ้โห
สองไฟแล้วเห็นเป็นไงพอต่อยมันยืน3 ยกแบบว่ายังแบบสบายอยู่เลยนะที่ผ่านมาซ้อมปกติแล้วเจอพอเรารู้ว่าต้องเข้ารอบเจอพี่ฉุยต้องซ้อมเป็นไง
หนักปกติลงนวมที่เจอที่ผ่านมาลงนวมแค่3 ยกครับแต่พอเจอพี่ฉุยนี่เริ่มขยับมา 4-5 แล้ว ลงนวมที่ 5 4 5 4 5ก็รู้พี่เขาฟิตจริง เราถามว่าตรงเราก็สู้ไม่ได้แต่เราจะสู้
กลัวพี่ฉุยไหมถามจริง
ไม่ได้กลัว
ต่อหน้าเลยนะ
ใช่ ให้ผมไปกลัวอะไรต่อยมวยไม่ตายนี่เพื่อนถ้าตายก็กลัวไปสิ
แต่
ใช่ไหมล่ะ
ตายแน่วันนี้
เดี๋ยวก็รู้ไอ้คุก
แล้ววันนี้นะครับนอกจาก ลงนวมเป็นเช็คฟิตแล้วนะมีลงนวมพิเศษอีกนะผมเสือดุสิต โอเคครับผมเดี๋ยวให้สองคนไปพักผ่อนครับผมขอบคุณมากครับผมครับแน่แรงเหลือฉุยใต้ก็ฉุยใต้อะเดี๋ยวจัดให้ยก
เฮ้ยอะไรนะ ไม่ได้ยิน
เปล่าพี่เดี๋ยวเราไปพักผ่อนแล้วก็เตรียมตัวที่ไปเช็คฟิตกันบนเวที
โอเค
เอ้าโอ้โหมานานยังอ่ะ
ลาแล้วเพื่อน
โถแล้วก็ไม่บอกโอ้โห ว่าไงเพื่อน โอ้โห รอตั้งนาน โอ้โหทำไรผมก็เห็นมองหาอยู่ว่าเพื่อนอยู่ไหน
ไม่เจอนาน
ไม่เจอนานเลย
เอานึกว่าทักเขาอ่ะไม่ใช่เหรอ
ใครเหรอ
แต่บัมไง
อ๋อไม่ใช่ฮะอะไรพี่ ว่า
ผู้จัดการผม
ทำไมอ่ะ
ผู้จัดการบัมผม
เอ้าผมมาหารักเล่ไงทำไม
นี่ผู้จัดการ
แล้วเมื่อกี้ทำไมเหรอ
ไม่รู้ไหม
แบบนี้ไม่ได้
รู้ประวัติปั๊มมาข้างในอ่ะ
เอ้าผมมาหาเพื่อนผมไปตรงไหนอ่ะ
โอ้โหเงือกเลย
เอ้าขอโทษยันบัมโอ้เขิน ผมอยู่กับ จานบามกับรักเล่นะผมเนี่ยสอวัชระนะผมต้องบอกก่อนว่าขอทักรักเล่ก่อนนิดนึงนะหน้าตาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป บาดแผลนักรบมาแล้วครับบาดแผลนักรบมาแล้วกล้องเห็นไหมนี่บาดแผลนักรบมาแล้วล่าสุดไปชกมาถูกไหมฮะได้รับบาดเจ็บ
ใช่ครับ
บอกกี่เข็มตอนมงคลไอ้ตอนมงคลดู
นี่ฮะนี่คนถอดมงคล
แล้วใครถอดมงคลครับ
จานฉุย
จานฉุยจานฉุยถอดปุ๊บให้คาถาไป6 เข็ม
ระบายแขนอีกต่างหาก
เอาง่ายใครที่เป็นนักชกนักมวยนะถ้าอยากให้พี่ฉุยไม่ถอดบอกนะครับติดต่องานได้ Facebook เขาเลยนะพี่ฉุยนะ
ถอดให้ฟรีด้วยครับ
ต่อยฟรีด้วย
ดูเป็นตัวอย่าง
คิดว่าเสือกับเขานี่สบายไหม
อันนี้ก็เราทำกันบ้านมาดี ก็ไปดูกันบนเวทีแต่คือเราพร้อมอ่ะ
ครับ
อันนี้พร้อม
เดี๋ยวเพื่อนคุยกับกล้องก่อนเดี๋ยวผมคุยทางนี้ให้ สวัสดีครับ น่ารักอ่ะ
君の虜になってしまえばきっと
อย่าทิ้งเพื่อนผมนะ โอเคครับขอบคุณมากครับลังเล่หยอกนะเมื่อกี้เขาคุยกับแฟนอยู่เดี๋ยวเขาให้เขาคุยกับแฟนต่อนะครับฝากผลงานนิดนึงเห็นเขาบอกว่าจะทำเป็นทีม อะไรอยู่
ก็ฝากนะครับฝากผลงานไฟคับแม่กองด้วยนะครับต่อยวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็เกี่ยวกับเหมือนไฟคับไทยแลนด์นะครับแล้วก็ขอบคุณไฟคับไทยแลนด์นะครับที่มาประสานมาช่วยนะครับก็ฝากติดตามไฟคับ แม่กองด้วยนะวันที่ 12 นี้เรียนเชิญโค้กด้วยนะครับ
ครับนะเดี๋ยวเราเจอกันนะวันที่ 12 กับไฟขับเดี๋ยวเราขึ้นมาเช็คฟิตกันดีกว่า
ไปครับผม
โอเค วันนี้นะครับ วันนี้พิเศษหน่อยนะครับเรารวมกับเสือดุสิตทำเพื่อ FC เนี่ยขอมาเยอะ
ไม่ นี่เตะกูใครเนี่ย เตะกูใคร
เสือดุสิต
ไม่ต้องไปขู่แล้วนี่มันอยู่นี่มันขึ้นมา เนี่ย มันโลกกินไปแล้วเนี่ยไม่ต้อง
เราสาดเตะแล้วดังเลยนึกว่าอยู่ไหนมันทำอะไรเนี่ย
กูไซส์ เหงื่อ
เล่นน้ำตาซึมเลย
ร่างกายพร้อมปะทะไม่มีกลัวใคร วัดกันหมัดต่อหมัดให้มันรู้ไป สู้กันบน
เอาอีก ขอน้ำหน่อยน้ำหน่อยวอหมดแรงแล้ว
เพื่อนโค้กมากนะครับที่มาลงผมให้ สนุก ครับแข้งดีด้วย เตะดีเข่าดีด้วยมียัดไส้ด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดา
คือรู้เลยว่า เพื่อนๆต่อยมวยแม่ง เป็นยังไง
หายใจลึกโอ้โห
ยังไม่นั่งยังไม่นั่ง
หายใจลึกยังไม่นั่ง
มึงให้กูนั่งหายใจเหรอ
หายใจลึกชูแขนหายใจลึก
ไม่เล่นนะ
หายใจลึกไม่เล่น ลึกลึก ลึกลึกนี่3 ที 3 ทีไม่ได้ไม่ปวดหัว
อย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่ง
เมื่อกี้เอ็มมันหยุดเวลามาได้ตั้ง5 นาทีกว่าเงี้ย
ใช่เหรอ
เหนื่อยจริงนะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะเพื่อนๆที่ไปชกกันครั้งหนึ่งไฟ ต้องบอกว่าใจต้องไม่สุดยอดร่างกายต้อง 100%จริงๆ
ยืนยืนเพื่อนยืน
แต่บอกไว้ก่อนนะผมไม่เกี่ยวนะเว้ยผมโดนบังคับ
ใส่ลงไหมจ้ะ
เตะเป้า
เดี๋ยวจะให้โค้ชหายเหนื่อยเลยนะครับ สงสารมันนะมันก็ไม่เป็นมวยเราก็ไม่รู้ทำไง
โคตรเหนื่อย
เป็นไงดีขึ้นไหมสุดหายใจลึก
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
อะไรวะเนี่ย
5 โอ้โหนอนจะนอนลุกขึ้นเลย
ผ้าบ้าอะไรน้ำมันมวย อันนี้มันน้ำหลังชักโครก
ร่างกายพร้อมปะทะไม่มีกลัวใคร วัดกันหมัดต่อหมัดให้มันรู้ไป สู้กันบนเวทีอยู่กลางแสงไฟ กาละครั้งหนึ่งสิงห์มาวินเราจัดให้วินวินกาละครั้งหนึ่งวินวินสิงห์มาวินมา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 วินวินมีกรรมการไม่ได้มาชกแบบอันธพาลซึ่งเสียงระฆังที่ดังกังวานซึ่งไม่มีถอยลูกหมดกระดานทุกวินาทีมันมีราคาสะบัดนุ่นๆไม่ต้องวาจาแม่ไม้มวยไทยแบบโทนี่จามาเท้าก็ศอกโชว์ทุกลีลาสู้กันไปที่ลุกเป็นไฟมีหมดเท่าไหร่ใส่เข้าไปได้หมดทุกยกมาที่ใจพร้อมซะทุกคนไม่ว่าใครอย่าห้าวไอ้น้องไม่ฟิตไปซ้อมอย่าเยอะเดี๋ยวช้อนทำทรงเดี๋ยวร้องเจอโปรโมเตอร์จากโค้กซีโร่ไอ้น้องร่างกายพร้อมปะทะไม่มีกลัวใคร วัดกันหมัดต่อหมัดให้มันรู้ไป สู้กันบนเวทีอยู่กลางแสงไฟ กาละครั้งหนึ่งสิงห์มาวินเราจัดให้วินวินกาละครั้งหนึ่งวินวินสิงห์มาวินมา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 วินวินลบต่อด้วยสวัยใจร้ายหมดเอ็กบางแค่ตามด้วยเอ็มพาราไดอาร์ตใหญ่เพชรบุรีหรือว่าจะเสือดุสิต ถ้ายังไม่สะใจพวกเรายังมีมาอีก เอ็กลงก้าวต่อมาคือปุ้มเจนเซ่นทุกคนที่อยู่ตรงนี้คงไม่ได้มาเล่นเล่นไม่ว่าเป็นฉุยใต้หรือว่าจะเมงปากดำพวกคุณนะพร้อมจะโชว์ด้วยโปรโมเตอร์ by โค้กซีโร่เว้ย ร่างกายพร้อมปะทะไม่มีกลัวใคร วัดกันหมัดต่อหมัดให้มันรู้ไป สู้กันบนเวทีอยู่กลางแสงไฟ กาละครั้งหนึ่งสิงห์มาวินเราจัดให้วินวินกาละครั้งหนึ่งวินวินสิงห์มาวินมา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 วินวิน ร่างกายพร้อมปะทะไม่มีกลัวใคร วัดกันมา
และตอนนี้นะครับผมเป็นเกียรติอย่างมากนะตอนนี้อยู่กับเทรนเนอร์เกนะครับซึ่งเป็นเทรนเนอร์ประจำกายของซุปเปอร์บอลนะต้องบอกก่อนว่าเห็นแล้วนะครับเมื่อกี้ลีลาในการที่ train นะว่าเขาเป็นยังไงต้องถามนิดนึงว่าเทรนเนอร์เกแข็งมากในการที่ยืนแบบว่าให้เขาทำเลยอ่ะไม่สะทกสะท้านเลยครับอาจารย์
ไม่ครับมีจังหวะเก่งมีจังหวะออก
แล้วต้องบอกก่อนว่ามาได้ทุกรูปแบบแล้วการอ่านมวยเขานี่เขารู้เลยนะว่าคู่ต่อสู้ที่เขาจะเตะเป้าเขาเนี่ยเขาจะออกอะไรมาซึ่งเทรนเนอร์เกไม่หลบเลย มีความชำนาญในการเป็นเทรนเนอร์นี่กี่ปีแล้วครับ
โอ้ผมก็ น่าจะเกือบ20 ปี
20 ปีเมื่อกี้ที่ล่อเป้าตั้งแต่เอาคนแรกเลยพี่สวัยเป็นไงบ้างฮะ
ก็เขาก็ยังร่างกายก็ไม่ใช่นักมวยอ่ะเข้าใจไหมแต่ก็ดีใจที่ทุกคนก็
ครับครับ
มาให้เวลากับกีฬาตัวนี้ไง
คนตัวลายนะเข้ามา
ก็ทุกคนก็สูสีกันนะ
ครับ
อาจจะ มีความเป็นมวยเหนือกันไม่มาก
ครับ
แต่ก็รูปร่างก็คนเป็นมวยก็อาจตัวเล็กกว่าหน่อยอะไรก็โอเคอะ balance กัน
เนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามวยเนี่ยออกมาเนี่ยคือมีความ balance ตรงที่ว่าได้เปรียบรูปร่างกับฝีมือ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ฝีมือกับรูปร่าง
อ่า
มันเลย balance กันในการที่ต่อยมานี่มันออกหัวก้อยได้เลยถูกไหมไม่รู้ว่าออกไหนถูกไหมจ้างส่วนตัวได้ติดต่อได้ที่
อ่า อ่าอ่าอ่า
Facebook ไหนอะหรือว่างานติดต่อได้ที่ไหนอะ
ก็หันในเพจผมก็ได้ในไอจีผมก็ได้
เพจชื่ออะไรฮะ
เทรนเนอร์เกย์ครับ
ชื่อนักเก
เทรนเนอร์เกย์
เทรนเนอร์เกภาษาไทยเลย
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษนะเทรนเนอร์เกนะผมนี่นะถึงบอกว่าเห็นความแข็งแกร่งของเขาแล้วเห็นความประสบการณ์ของเขาแล้วฝีมือเขาแล้วนะใครติดต่องานได้นะเทรนเนอร์เกฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ
ไอ้เอ็ม โอ้ย ไอ้โธ่ กูจะกลับบ้านเขาเรียกมึงนานแล้วเนี่ย เบิ้ลแม่งสองแข้งเอาไอ้เหี้ย
ทำไมต้องอารมณ์เสียกันนะ
หมด เขาเรียกมึง3-4 รอบแล้วเนี่ย
นะครับตอนในช่วงชุลมุนนะความวุ่นวายนะต้องบอกก่อนว่าจบคลิปไปวันนี้ก็บรรยากาศนะครับเรียบร้อยไปด้วยดีนะก็มีความมันความฮาแล้วก็ความเหนื่อยแล้วก็ความอดทนของเพื่อนๆทุกคนนะของนักมวยเราทุกคนนะแล้วก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญเราทุกๆคนใน EP นี้นะผมสำหรับ EP นี้อย่าลืมนะก็ฝากติดตามด้วยนะกาลครั้งหนึ่งไฟท์ใน รอบชกครั้งต่อไปก็คือวันที่ 7 กุมภานะผม 7 กุมภานะเราเจอที่สนามเวทีราชดำเนินนะผมพบกับพวกเราอีกครั้งนะสำหรับ EP นี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ